เนนี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เรามาทำอะไรกัน
เรามาทำอะไรคะคุณตา คุณตาสวัสดีแม่ๆหน่อย คุณตากำลังแบบว่า อันนี้เลย
สวัสดีครับ
อันนี้เลย
สวัสดีค่ะนะคะ คุณตาทำอะไรเอ่ยนะคะ เรามาดูกันว่าคุณตาทำอะไร คุณตาเล่นตมนะคะ คุณตาเล่นโคลนนะคะ นี่นะคะ คุณตาได้โคลนนะคะ ได้โคลนมา นี่เป็นหลุมนะคะ ตาเฮ็ดหลุมนะคะ
แล้วเราจะมายามกันเมื่ออื่นเสาร์นะคะ
ลงทงลงทานะคะเนาะหาป่าน้ำคุณตาแก้วเด้อจ้ะเด้อ
หากินไกลไกลจ้ะแม่แม่จ้ะ
หากินไกลบ้านอย่างแห้งเลยนะคะ
มีตัวปลาน้ำ อันนี้อยู่เทิงบกแล้วเด้อนี่วัดเดีย
<laughs> บืนมานี่เด้อนี่บืนไปนี่ก็ฮอดแล้วอ่ะติ <laughs> ตัวป่านะคะแม่จ้ะตัวป่านะ คุณตาสิเฮ็ดจักหม่องคะ มีลิงมีลิงนะคะ มีลิง
เรื่องดีๆค่ะแม่ยิน
บวกหิมทางนะคะ ไปกลอีก นี่เอามาจากสระเฮานะคะ เอามาจากสระนาบ้านนะคะนะ นี่นะคะ
กินรอบป่า
ดินรอบป่าว่าซั่น
เสร็จแล้วหนึ่งหลุมนะคะไปอีกหนึ่งหลุม โชว์หลังคางามๆให้แม่ๆดูด้วย
นี
ไก่บ้านแห้งนะคะแม่ๆจ้า
่ไกลบ้านแห้งนะคะ หากินไกลบ้านเด้อแม่แม่จ๋าหากินไกลบ้านเนาะคะ <laughs> แบกโค่นมานะคะ แบกโค่นตมมานะคะข้ามถนนมาเลยนะคะ หากินไกลบ้านอย่างแห้งเลยเนาะคะเนาะ <laughs> นี่ ไปดูกันว่าคุณตาทำอะไรทำยังไง ปลาติ ปลาอีหยังอ่ะ ปลาข้อน้อย
มาเอาไปสาห้าง
นั่นนี่เอาไปสานั่นนี่ ชึบ
ไอ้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 อย่านะ
ได้แล้วนะคะ ได้ปลาขอเอ้ยปลาช่อน พูนเนาะพูนเนาะค่ะน้ำ นะคะแต่ว่าปลาหลายแต่ว่าจะ ปลาหลายอยู่ค่ะปลาดุกกะมีนะคะแม่แม่จ๋าปลาดุกกะมี ปลาหมอปลาช่อนเนาะค่ะเมื่อวานตาได้ปลาหมอไป3 ตัว ปนอิ่มจีเห็นนี่แล้วแม่แม่จ๋าเนาะค่ะเนาะปนอิ่มจีเห็นนี่ค่ะ เพิ่นก็เอารถเกี่ยวลงเนาะค่ะเนาะ หอมเฟียง หอมเฟียงเด้อหอมคือข้าวใหม่ อันข้าวใหม่หุงห่อนๆเนาะแม่แม่จ๋า แจ่มแจ่วบองนะคะแจ่วบองต้มผักโอ้ย แซ่บนะคะ คิดเห็นตั้งแต่กี้นะคะ ตะกี้ คุณตาพาไปคุณตาพาลง ยามนั้นก็ใส่เบ็ดยามนี้ก็อัน เฮ็ดหลุมนะคะเฮ็ดหลุมลมว่อยๆเนาะค่ะเนาะปลาบืน ปลาบืนยามมื้อเช้าก็ไปยาม ได้ปลาช่อนแน่นะคะปลาดุกแน่เนาะค่ะเนาะ มาปิ้งบัดนี้เอ้ยแผ่ปิ้งตากแดดไว้ ในการปลาดุกก็แซ่บเด้ตั้งแต่กี้เนาะ เหลืองอุ้ยหุ้ยมีแต่ปลาดุกนาเนาะแต่กี้เนาะ ไปกับพ่อ ใส่เบ็ดแน่เฮ็ดหลุมแน่เนาะค่ะเนาะ เว้าปานแน่นี่ว่าเอ๊ะสมัยใดแน่นี่ยังบ่ทันเกิดป๊าดเว้าจังเว้านี่ มันแม่นเจ้าเฒ่าแล้วติแน่นี่ว่าบ่ทันได้เฒ่าเนาะค่ะเนาะบ่ทันเฒ่า ยังอ้อๆอยู่เนาะค่ะคือเจ๊คำแพงนั่นแหล้วยังอ้อๆอยู่ มาแอบ เป็นกำลังใจให้คุณตาไกลๆเอาไปเบิ่งไกลๆว่าตาเฮ็ดจั่งใดเนาะ เฮ้ย เฮ้ย
เต็มหลุม เป็นบันไดอีกแล้ว
นี่
นี่เดี๋ยวทางขึ้น
เคล็ดลับของคุณตาคืออาบน้ำแล้วค่อยมาเฮ็ดนะคะ บ่แม่นเฮ็ดแล้วค่อยอาบน้ำเด้อค่ะ
ใส่กางเกงพ่อใส่กางเกงมันอันนี้ตก
<laughs> ปกติสิเฮ็ดแล้วค่อยอาบน้ำนะคะ เคล็ดลับของคุณตาต้องอาบน้ำก่อนนะคะ <laughs> อาบน้ำก่อนค่อยเฮ็ดจั่งค่อยหมานว่าซั่นเนาะค่ะเนาะ
มันจะค่อยสิหมาน
ตาสิไปมุมใดอีกมุมหนึ่งนะคะ บรรยากาศ บ้านเฮา คิดฮอดยายน้อยเด้ อีกบ่โดนนะคะ อีกบ่โดน แม่ควานพาก็สิไปรับยายน้อยกลับมา
มากินปลาคอใหญ่
นะคะ มากินปลาข่อนะคะ มากินปลาข่อ
เดี๋ยวจะหาปลา
มาขึ้นบ้านสาวๆเนาะค่ะเนาะ
แต่บ่ฮู้มื้อใด
คุณยาย
<laughs> แต่ไม่รู้ว่าปีใหม่หรือสงกรานต์
จะได้กลับมาแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ควานนะคะ ให้ฝนตกเซาตกก่อนสิไปรับตอนนี้ค่ะ ฝนยังตกอยู่นะคะ ก็ยายก็นั่งมานำแคปบ่ได้เนาะค่ะต้องนั่งท้ายกระบะ
ได้พ่อ
ท้ายกระบะเนาะค่ะเนาะ ต้องนั่งท้ายกระบะนะคะ เอาที่นอนนะคะ เอาเสื่อ บ้านแม่ควานเอิ้นเสื่อเนาะค่ะเนาะ ปูนิ่มๆให้เพิ่นจักสองหัว แล้วก็นอนมานำรถ ท้ายกระบะรถเนาะค่ะเนาะ นั่งนำแคปบ่ได้ ปวด เจ็บกระดูกกระเดี่ยว เพิ่นว่าเคยนั่งมาแล้ว นั่งบ่ฮอด มาได้ครึ่งทางเนาะค่ะเนาะ กลับคืน กลับไปส่งคืน มื้อนี้มาลุ้นกันนะคะ รอบนี้เรามาลุ้นๆกันว่ายายน้อย <laughs> จะกลับมาบ้านหาสองสาวนะคะ ถึงบ้านไหมเนาะค่ะเนาะ คุณตาไปหาหม่องแล้วนะคะ หาหม่องแล้ว อ่ะ เล็ง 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 เออ ไปหม่องใดเนาะ ตาว่า
เกงหลวมคือเกงหลวม
กางเกงหลวมนะคะ ผอมลงเยอะ ผอมลงเยอะมาก
<laughs>
ได้อาบน้ำรอบสอง <laughs> แล้วพรุ่งนี้ มื้ออื่นเราต้องได้มาอัปให้แม่ๆเบิ่งอีกเด้อนี่ว่า
เดี๋ยวมื้ออื่นมาเบิ่ง
ตอนเช้านะคะ จะเป็นยังไงนะคะ ปลาสิติดหลุมบ่ ปลาสิลงหลุมหลายบ่นะคะ ให้แม่ๆนะคะ ได้ลุ้นๆกันนะคะ
ปรากฏว่าเพิ่นมายามก่อนเนาะค่ะ เฮาตื่น เฮาออกมาตี 5 เพิ่นออกมาตั้งแต่ตี 3
นะคะเนาะ
แล่นอ่อนหล่อนเขาสิว่าละ
นี่ แต่ว่าเสียงปลาอยู่วางนี่ก็หลายอยู่เด้ค่ะ นี่เนาะค่ะเนาะ เสียงปลาบ่อนอยู่วางนี่ก็หลาย ไปแล้ว บัดนี้ตาลาวสิลืมว่าลาวเฮ็ดอยู่หม่องใดเด้อ <laughs> แนนนี่เจ้าจำซอยลาวเด้อ ตาลาวสิลืมว่าลาวเฮ็ดอยู่หม่องใดนำเด้
ลาวปิดแล้วบ่อันนั้น
ฮะ
อันนั้นลาวปิด
ยัง ยัง ลาวยังบ่ทันปิด
ลาวลืมแล้วเนี่ย
ลาวลืมแล้ว เจ้าเตือนลาวเด้อ <laughs> ผ่อนคลายอารมณ์ของคุณตานะคะ ความสุขของผู้เฒ่าเนาะค่ะเนาะ ให้มาอยู่บ้านก็ลักมาเหน็บหญ้าหม่องหั้นหม่องนี้ ว่าบ่อยากให้เฮ็ด อยู่บ่ได้นะคะ อันนี้ก็มาย่าง มื้อวานมาย่างเบิ่งว่าปลาหลาย เดี๋ยว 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 เพิ่นว่าสิลองเฮ็ดหลุมเบิ่งก่อนนะ เพิ่นว่า บ่มีบ่อนเฮ็ดว่าซั่น <laughs> น้ำหลาย
พ่อเฮ็ดแล้วเหรอบ่
น้ำหลาย
สองหลุมแล้วเหรอบ่
ปกละไป บ่หลุมนี้หว่านปก
นั่นเนาะโกบ่
หว่านหว่าน นี่นะคะแล้วแล้วว่าซั่นนี่หลุมหนึ่ง ปกเอาเยาะไว้อยู่นี่ หว่านแล้ว หว่านตม
มันเสามากกับเหยียบเนี่ยละอุ้ยมันพูนๆนะสิย่องย่องย่อง
ปึ๊บ <laughs> พู้นแต่ว่าเสียงปลาบอดหลายอยู่เดะ
เดี๋ยวมื้ออื่นเช้ามาอัพคลิปให้แม่ๆเบิ่ง
เดี๋ยวมื้ออื่นได้มาอัดคลิปให้แม่ๆเบิ่ง
มาลุ้นมาเอินกันเนาะค่ะแม่ๆค่ะ
ลุ้นๆกันนะคะ นี่ น
ยืนเป็นกำลังใจให้คุณตาอย่างเดียวเลย
ี่
หนูก็ว่าอยู่คือหลายว่าหมู่บ้านแบบใดเพิ่นเกี่ยวหญ้าเกี่ยวข้าว
นะคะเรามาติดตามกันคลิปหน้านะคะแม่ๆจ๋าพรุ่งนี้นะคะ ติดตามกันว่า จะเป็นยังไง ปลาสิ ตกลงปลงใจลงหลุมบ่นะคะปลาสิใจง่ายคือเจคำแพงเฮาบ่นะคะนั่นนั่นนั่นวนไปหาเจอีกแล้วนะคะวนไปหาเจอีกแล้ว เจอกันคลิปหน้านะคะแม่ๆจ๋าเจอกันคลิปหน้านะคะเนาะ
บ๊ายบายค่ะ
คลิปนี้แม่ควานขอจบคลิปลงก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะบ๊ายบายนะคะ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายแม่
แม่ๆจ๋า ขอให้แม่ๆนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะแม่ๆจ๋ารักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบายจ้า
คุณไฮโนถือจอบ
กลับบ้านแล้วบ้านอยู่ไกลตาวะพูน <laughs>